สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปอดวิกฤตบำบัดแล้วก็การปลูกถ่ายปอดเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาณโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโคโรนาไวรัสในสัตว์นะครับ เอ่อก็ จริงๆก็มีคนหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเอ่อจะมีโอกาสติดเชื้อโคโรนาไวรัสจากคนไปสู่สัตว์และจากสัตว์มาสู่คนได้หรือเปล่านะครับ อย่างที่เราอาจจะได้ติดตามข่าวว่ามีการติดเชื้อในสัตว์ ที่สวนสัตว์นะครับเป็นโคโรนาไวรัสชนิดสายพันธุ์ที่เป็นในคนนะครับยกตัวอย่างเช่นติดในเสือสิงโตกอริลลานะครับที่สวนสัตว์ พวกนี้เขาคิดว่าเป็นจากการติดเชื้อจากคนที่ดูแลสัตว์ไปสู่สัตว์นะครับ แล้วก็อาการที่สัตว์พวกนี้มีเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็เหมือนจะเป็นหวัดธรรมดาแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็จะหายเองนะฮะ ทีนี้นอกเหนือจากนี้ไปก็มีการทดลองแล้วก็มีการเจอเป็นรายงานนะฮะที่พบในการติดเชื้อในในหมานะครับใน ตัวมิงนะครับตัวเฟอร์เรต หรือว่าบางกรณีก็เจอในสัตว์ทดลองที่เขาทดลองในการดูว่าจะติดเชื้อได้ไหมนะฮะยกตัวอย่างเช่นในหนูแฮมสเตอร์ก็พบว่าติดเชื้อได้นะฮะ ใน กรณีที่เป็น พวกค้างคาวนะครับก็จะมีได้ในตัวเฟอร์เรตพวกนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พบว่าในสัตว์ตระกูลแมวนะครับพวกแมวพวกเสือสิงโตแล้วก็ตัวเฟอร์เรตเนี่ยเป็นตัวซึ่งสามารถติดเชื้อได้ ง่ายแล้วก็สามารถที่จะแพร่ไปสู่สัตว์ชนิดอื่นและโดยเฉพาะสัตว์ที่เป็นกลุ่มสปีชีส์เดียวเองเดียวกันได้นะฮะแต่ว่าการติดเชื้อในหมาหรือสุนัขเนี่ยไม่ค่อยที่จะแพร่เชื้อไปให้ สุนัขอื่นๆหรือว่าการติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยเป็นการ ศึกษาใน กลุ่มตัวอย่างที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นการ การที่จะสรุปว่าเป็นไปอย่างที่เขารายงานมาเนี่ยเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะต้อง ฟังหูไว้หูแล้วก็ดูว่ามีการรายงานหรือมีการทดลองในอนาคตต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ก็เขาก็มีการทดลองเหมือนกันในกลุ่มสัตว์อื่นๆซึ่งเขาไม่พบว่ามีการถ่ายทอดเชื้อจาก ตัวหนึ่งที่เป็นเนี่ยไปสู่ตัวอื่นๆหรือว่าไม่มีโอกาสติดหรือติดน้อยเนี่ย สัตว์พวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นมีพวกหมูฮะ ไก่นะครับพวกเป็ดพวกนี้ฮะหรือสัตว์ปีกเนี่ยอาจจะเป็นได้น้อยกว่านะครับหรือว่าบางทีก็ไม่เป็นเลยแล้วก็การถ่ายถ่ายทอดเชื้อไปสู่ตัวอื่นเนี่ยก็จะน้อยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ยตัวที่จะมีความเกี่ยวข้องกับคนได้มากที่สุดแล้วก็ มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นเนี่ยก็คือพวกสัตว์ตระกูลแมวนั่นเองนะครับ หมาก็มีโอกาสติดเหมือนกัน ทีนี้ถามว่าถ้าเรามีสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงอยู่เราควรจะดูแลเขายังไงนะครับ สัตว์พวกนี้เนี่ยก็คือ เราก็แนะนำว่าไม่ควรจะให้เขาไปสัมผัสกับบุคคลภายนอกนะครับ เพราะว่าเราดูว่าเขาอาจจะติดเชื้อตัวนี้มาได้นะครับ แต่ว่าจากสัตว์ติดเชื้อไปสู่คนเนี่ย ยังไม่คิดว่ามีภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปตรงนี้ออกมา แต่ว่าจากหลักฐานที่มีอยู่ก็ไม่เชื่อว่าจะมีการตัดติดเชื้อสัตว์ไปสู่คนนะครับ ถ้าเกิดว่าสัตว์พวกนี้เนี่ย เอ่อ เรา มีวิธีการดูแลเขายังไงบ้าง สมมุติว่าเราเป็นโควิดซะเองแล้วเราต้องกักตัวนะครับ เอ่อ ถ้าเราต้องดูแลสัตว์พวกนี้อยู่เนี่ย วิธีก็คือว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สัตว์พวกนี้ เพราะว่าสัตว์เขาจะได้ไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องเข้าใกล้หรือว่าเราจะดูแลสัตว์พวกนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อป้องกันการกระจายเชื้อจากตัวเราไปสู่สัตว์ แล้วก็จะต้องล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะจับสัตว์นะครับ แล้วหลังที่จะจับสัตว์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องดูแลนะครับ สำหรับบางคนก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์พวกนี้เนี่ย เชื้อโคโรนาไวรัสจะเกาะมาตามขนได้หรือเปล่านะครับ ตามขนตามผิวหนังของสัตว์ได้ไหม ก็ถ้า เราพิจารณาพิจารณาถึงโอกาสเนี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่าสัตว์พวกนี้จะมีเชื้อพวกนี้อยู่นะครับ แต่ว่าการทำความสะอาดเนี่ยก็ ไม่แนะนำว่าเราใช้เจลแอลกอฮอล์เหมือนที่คนใช้หรือว่าใช้พวก เอ่อ ไวป์ต่างๆที่จะทำการฆ่าเชื้อที่คนใช้หรือว่าใช้เช็ดโต๊ะอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาก็แน่นอนว่าจะมีการเลีย ทำความสะอาดขน เขาอาจจะได้รับสารพวกนี้เข้าไปในร่างกาย แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ได้นะฮะ ก็ทางที่ดีอาบน้ำดีกว่า หรือว่าเราก็ควรจะให้เขาอยู่ห่างจากคนที่ภายนอกให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการดูแลสัตว์ อันนี้อาจจะมีบางคนบางท่านรู้จักกับ วัคซีนโคโรนาไวรัสในสัตว์นะฮะ ก็จริงๆมันก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในสุนัขเนี่ยก็จะมีวัคซีนตัวหนึ่งชื่อว่าชื่อว่า เค ไนน์ Coronavirus Vaccine นะครับ ก็เป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยจริงๆมันเป็นโคโรนาไวรัสซึ่ง มันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์บางชนิดก็ติดในสัตว์นะครับ โคโรนาไวรัสในสุนัขเนี่ยก็จะเป็นโคโรนาไวรัสอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะสามารถป้องกันได้ด้วยโคโรนาไวรัสวัคซีน ในสัตว์ชนิดนั้นนะครับ ในสุนัขเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ แต่ว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสของคนที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนั้นได้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้รับการฉีดวัคซีนโคโรนาไวรัสของสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยก็ไม่มี ภูมิต้านทานต่อไอตัวไวรัสซึ่งระบาดอยู่ในปัจจุบันในตัวคนได้นะครับ ตรงนี้ก็ จะได้ไขข้อสงสัยของคนทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยโดยสรุป จากสัตว์สู่คน การติดจากสัตว์ไปสู่คนเนี่ยยังไม่พบนะฮะ แล้วก็จากการติดจากสัตว์สู่สัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ตระกูลแมว สิงโตเสืออะไรพวกนี้นะฮะ การติดจากคนสู่สัตว์ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูง อย่างที่เราได้เจอตัวอย่างในรายงานของสวนสัตว์แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากการติดในเสือในสิงโตในกอริลลาพวกนี้เป็นต้น และการติดในฟาร์มมิงเป็นต้นนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่านอร์เวย์พวกนี้เนี่ยก็มีการติดพวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับ คิดว่าตรงนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้ที่เลี้ยงสัตว์อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ